สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเองนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนส่วนใหญ่นะคะหากอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยก็ขอให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เราจะมาดูว่าเรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นเช่นไรสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่ก่อนและตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดเป็นพลังงานไล่เรียงกันอย่างนี้นั่นเองนะคะและก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะ ฝากแนะนำนะคะ หินที่อยู่ข้างหน้าของจันแพทนี่ก็คือหิน Angel Stone เป็นหินปรับดวงชะตานะคะ ที่ร้อยตามพลังงานของธาตุในแต่ละคนนะคะ ซึ่งมันจะแบ่งแยกออกเป็นพลังงานตามหินปีนักษัตริย์ค่ะ อันนี้เป็นพลังงานหินของคนที่เกิดใน ปีมะเสงและปีมะเมียนะคะ เป็นพลังงานของคนธาตุไฟที่จะต้องใช้พลังงานของธาตุไฟมาเสริมส่ง และเอาพลังธาตุที่สมดุลกันเข้ามาเพื่อเป็นฐานรองรับเพื่อให้เกิดการถ่ายเทไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วหินตามปีนักษัตริย์ที่ใส่ตามพลังงานธาตุเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความสมดุลกันนะคะ ในเรื่องของดวงชะตานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหินของคนที่เกิดใน ปีฉลู ปีจอ ปีมะโรง และปีมะแมด้วยกันนะคะจะอาจจะใช้จี้ทิเบต อันนี้จะเป็นจี้หินพระพิฆเนศนะคะ เป็นจี้ทิเบต เป็นรูปพระพิฆเนศเสริมในด้านของความสำเร็จ เสริมในด้านของสติปัญญา เสริมในด้านของการติดต่อ การได้รับการช่วยเหลือนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นหินสำหรับคนที่เกิดในปีวอกและปีละกานะคะ คนที่เกิดในปีวอกสามารถใช้เส้นนี้ได้ แต่คนที่เกิดในปีระกานะคะ จะเห็นได้ว่าพลังหินมันจะคล้ายกันนะคะ แต่ว่าคนที่เกิดในปีระกาเนื่องจากว่าเป็นปีชง เราถึงต้องใช้ปีเสียด้วย และเราจะต้องใช้ Evil Eye นะคะ เป็นเครื่องรางในการคุ้มครองป้องกันภัยให้กับคนเกิดปีระกา ซึ่งว่า ในปีนี้เป็นปีชงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพลังหินจะใช้เป็นพลังหินที่ร้อยตามดวงชะตาของธาตุกำเนิดนั่นเองนะคะ และ พิเศษตรงคนปีระกาต้องใช้หินอันนี้ก็คือหินที่แก้ปีชงสำหรับคนเกิดปีระกานะคะ ส่วนสำหรับเส้นนี้เป็นพลังของคนที่เกิดในปีชวดและปีกุลนะคะ เป็นพลังของคนที่เสริมส่งในด้านของโชคลาภ เสริมส่งในด้านของเอ่อการงานความรักการติดต่อการประสานงานให้มันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ส่วนพลังหินเส้นนี้เป็นของคนที่เกิดในปีขาลและปีเถาะนะคะ เป็นพลังหินของคนธาตุไม้นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะทำให้การเงินโชคลาภต่างๆได้มาอย่างง่ายๆสบายๆนะคะ ก็เลยต้องใส่หินที่มันเกื้อหนุนในด้านของโชคลาภเข้ามาด้วยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูใน เพจของอาจารย์แพทได้นะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description ชื่อเพจ Angel Stone หินพิทักษ์ดวงนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามเป็นเพื่อนกันในในเพจด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะดูหินปรับดวงตามดวงชะตาอื่นๆก็มีให้ เพราะว่าในหินปรับดวงแต่ละชนิดก็จะมีเครื่องรางใส่มาด้วยนะคะ เครื่องรางจะเป็นเครื่องรางที่มีพุทธคุณที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ใช้ได้ผลไปหลายต่อหลายเคสแล้วก็สามารถเข้าไปดู feedback ของแต่ละเคสที่รับหินปรับดวงชะตากับทางเพจไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูสิคะว่าในพลังงานของคนที่มีคู่นะคะ ชาวพิจิกเป็นเช่นไรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะนะคะ Justice <coughs> ตามมาด้วย Ten of Wands ค่ะ Ace of Pentacles Three of Cups และ Six of Cups ค่ะ มองแล้วชาวราศีพิจิกเนี่ยก็พลังงานค่อนข้างเด่นนะ พลังงานเด่นในแง่ของการติดต่อเกี่ยวพันกับ ราชการนะคะ เกี่ยวพันกับเอกสารสัญญาหรืออะไรต่างๆนานา คุณอาจจะได้เกี่ยวเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงาน เป็นคนในเครื่องแบบด้วยก็ได้นะคะ มีงานเข้ามาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งงานที่เข้ามาเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้การเงินของคุณเนี่ยเป็นกอบเป็นกำ ที่ดี คุณอาจจะได้เขาเรียกว่าได้พบปะมิตรสหายได้รวมกลุ่มกับบริวารค่อนข้างเยอะ คนที่ห่างหายกันไปก็ได้กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ เพราะว่าคุณมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ คุณมีการงานอะไรใหม่ๆที่คิดแล้วก็ริเริ่มขึ้น แล้วดูแนวโน้มแล้วก็จะเป็นการงานที่ค่อนข้าง หนักเอาการเลยทีเดียว คุณเลยต้องใช้คนเยอะในการที่จะรวมกลุ่มคนเหล่านั้นมาเพื่อที่จะแจกจ่ายใครถนัดอะไรก็ไปทำหน้าที่นั้น คุณเลยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับเพื่อนฝูงเก่าๆ มิตรภาพเก่าๆ ที่เคยติดต่อ เคยเกื้อหนุนกัน เคยได้ร่วมงานกัน คุณก็จะดึงกันกลับมาเพื่อที่จะมาเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะ พลังงานของคุณเนี่ยโฟกัสไปที่เรื่องของหน้าที่การงาน เหน็ดเหนื่อย เหนื่อยหนัก แต่มันก็มีความสุขใจ มันมีความรู้สึกที่มัน กลมเกลียวสามัคคีกันหรือการสอดคล้องกลมกลืนเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นในด้านของการงานและก็ในเรื่องราวของชีวิตส่วนตัวด้วยนะคะะมาดูพลังงานของ คู่คุณเป็นเช่นไรนะคะ King of Lightning Five of Candle ห้าไม้เท้า <coughs> แปดถ้วย สองใบค่ะ Knight of Pumpkin อัศวินถือเหรียญค่ะ และสุดท้าย ห้าดาบค่ะอ่ะ ถ้ามองว่าพลังงานของคู่ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ก็บางทีเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่ห่างคุณ ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดคุณ หรืออาจจะไม่ได้ทำงานร่วมกับคุณ เขามีภาระหน้าที่หลายๆเรื่องเข้ามาในชีวิตเขา คุณอาจจะทำงานกันคนละที่นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนต่างคนต่างทำงาน เขาก็มีภาระที่ค่อนข้างหนักเข้ามา มีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางไปรับผิดชอบงานในต่างถิ่นต่างที่ แต่เขาจะจัดการงานแต่ละเรื่องแต่ละอย่างไปได้อย่างลงตัวพูดถึงรายรับแล้วชาวราศีพิจิกน่าจะมีรายรับที่ค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำมากกว่า เพราะทางฝั่งคู่ของคุณเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายรายได้ที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นรายได้แบบ แบบฟิกแบบตายตัวมีเข้ามาอยู่สม่ำเสมอนะคะ แต่เหมือนกับชาวราศีพิจิกน่าจะได้อะไรฟุกๆจากงานพิเศษที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ แล้วก็มองดูแล้วนะในเรื่องของความรักความรู้สึกต่อการระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ ระวังการน้อยอกน้อยใจของคนรักคู่ครองนะคะ ที่ชาวราศีพิจิกอาจจะทำงานเยอะทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้นั่นเอง ก็ระวังเขาน้อยใจนะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยถามว่าเวลามีบ้างไหมก็ไม่ค่อยมี แต่บางทีเขาอยากจะ request ในเรื่องของการสื่อสาร ถึงแม้ว่าตัวไม่ได้อยู่ใกล้ แต่ขอให้ใจถึงกัน ขอให้สื่อสารกันบ้าง ถามไถ่กันบ้าง เอ่อ มีแสดงอาการความเป็นห่วงเป็นใยกันบ้าง แค่นี้เขาก็จะรู้สึก happy แล้ว เพราะว่าตัวเขาเองก็มีความยุ่งวุ่นวายไม่ต่างจากคุณคุณชาวราศีพิจิกเช่นกันนะคะอ่ะมาดูว่าแล้วพลังงานของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นไรนะคะ Six of Six of Swords นะคะ King King of Pentacles ค่ะ Queen of Queen of Cup The Lover และ Ace of Pentacles จริงๆแล้วความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันในแง่ของปัญหาถ้าหากติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ คนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงความรักสักเท่าไหร่ แต่เขาเป็นคนที่มีความจริงจัง เป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นแต่พลังงานของเขาโชว์ออกมาว่าเขาก็ต้องการความเอาใจใส่จากคุณเหมือนกัน ถ้าคุณคุณชาวราศีพิจิกเป็นเพศหญิง คุณก็จะต้องอ่อนหวาน คุณก็จะต้องเอาอกเอาใจนะคะ กับคนรักและคู่ครองของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นเพศชาย คุณก็ต้องใช้ความอ่อนโยนเช่นกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้คนรักคู่ครองของคุณเนี่ยรู้สึกอบอุ่นใจว่ามีคุณอยู่ใกล้ๆ แม้ว่าตัวจะไม่ได้อยู่ใกล้กันก็ตามทีนะคะ เรื่องราวของความรักเข้าให้ระมัดระวังชาวราศีพิจิกจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณจะได้ติดต่อเกี่ยวข้องกับคนมากมายนะคะ แล้วก็บางครั้งอาจจะมีหนึ่งในนั้นแอบสนอกสนใจคุณคุณชาวราศีพิจิกมาบ้างนะคะ ระวังปัญหาความรักซ้อนแทรกเข้ามา แล้วมันก็จะเหมือนกับ แพร่งพรายหรือว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคือคนรักของคุณเนี่ยระแคะระคายได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็เตือนให้คุณค่อนข้างที่จะต้องมั่นคง แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องทำอะไรที่มันถูกต้องนะคะ อย่าทำอะไรที่มันหมิ่นเหม่หรือเสี่ยงต่อการถูกเข้าใจผิดได้ง่ายนะ แต่ดูแล้วทิศทางความรักยังมีความมั่นคง และก็ยังมีความเติบโตนะคะ ในเรื่องราวของความรักและความรู้สึกที่มีให้แก่กันและกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ มาดูไพ่ Oracle จะตอบว่าอะไร All That Glitter นะคะ ภายใต้หน้ากากนั้นมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่นะคะ Round and Round เรื่องราวเก่าๆ หรือคนเก่าๆ วนเวียนกลับเข้ามาหาคุณนะ อืม Community คุณจะมีเกณฑ์ได้รับการสื่อสาร ได้รับการพูดคุย จากคนนอกๆนะคะ คนหลายๆ หลายๆ หลายๆ ส่วนนะคะ หลายๆ ภาคส่วนนะคะ The Face นะคะ ที่เขาชื่นชอบและเขาศรัทธาในตัวคุณนะคะ คุณเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า อ่า เป็นคน healing คนเก่ง เยียวยาคนเก่ง อะไรที่มันแย่ หรือคนที่มันหมดกำลังใจ คุณจะพยายาม อ่า encourage เขา หรือพยายามให้กำลังใจเขาจนเขาฟื้นคืนขึ้นมาใหม่ คุณถึงมีเพื่อนเยอะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะ คุณในสถานะของคนมีคู่ในปักเนี้ย หรือในเดือนเมษายนเนี่ย มันเป็นเดือนที่คุณจะได้ติดต่อเกี่ยวข้องในเรื่องของหน้าที่การงานกับผู้คนมากหน้าหลายตา คุณจะนับชักนำเอา connection เก่าๆเข้ามานะคะ ประติดประต่อกันเพื่อที่จะมาทำงานร่วมกันให้มันไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ไพ่มันบ่งชี้ออกมาว่าคุณแม้ว่าคุณจะได้ติดต่อกับคนมากมาย หนึ่งในนั้นก็อาจจะมีคนแอบชื่นแอบชอบคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานะที่มีคู่อยู่แล้ว เป็นห่วง หัวใจของคนรักและคู่ครองคุณบ้าง เพราะคนรักและคู่ครองคุณก็ยังคงซื่อสัตย์และก็ยังคงมั่นคงกับคุณนะคะ ยังต้องการการดูแลและการเอาใจใส่จากคุณคุณชาวราศีพิจิกเสมอ ถ้าเกิดว่าคุณใส่ใจคนอื่นแล้วคุณก็อย่าลืมหันมาใส่ใจคู่ของคุณ ความรักมันก็จะสมบูรณ์แบบ แล้วก็จะไม่มีเรื่องให้เขาจะต้องกังวลใจ ในพีเรียดนี้นั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับชาวราศีพิจิกในสถานะของคนที่มีคู่ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีพิจิกกันแล้วค่ะ มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วย เด็กถือดาบ แปดไม้เท้า หนึ่งถ้วย แล้วก็ สามเหรียญนั่นเองนะคะ อืม พลังงานถ้าถามว่าในช่วงนี้มันเป็นเช่นไร มันก็มีความเติบโต มันมีความก้าวหน้าอยู่ในความสัมพันธ์นะ แล้วก็คุณก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างจะ อ่า เอาแต่ใจตัวเองนิดนึง คิดอยากทำอะไรก็ต้องทำเลย คิดอยากได้อะไรก็ต้องให้ได้ อะไรประมาณนี้นะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ในการพูดคุยการสื่อสารกับเขา เพื่ออยากจะกระชับความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งแนวโน้มมันก็มีทิศทางไปในทางที่ดีนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมเขาสักเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่า เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าการไม่ยอมเนี่ยมันจะนำพาซึ่งความรู้สึกที่คุณได้เปรียบอะในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดคุณยอมเขามากไป ถ้าเขาบอกว่าเออเขาไม่ว่างนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ตื้อ อ่ะ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ว่าง แต่คุณก็พยายามตื้อว่าอยากจะคุยกันน่ะ หาเวลาสักนิดนึงได้ไหมอ่ะ เพื่อที่จะแบบว่าได้คอนเน็กกันบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ถึงแม้เขาไม่ว่างยังไงอ่ะ ในเมื่อคุณตื้อน่ะ หรือว่าคุณไม่ยอมเนี่ยนะคะ พลังของเด็กดาบก็คือว่า ก็ฉันอยากได้ความชัดเจน อยากได้ความมั่นคง คุณก็อยากจะตื้ออ่ะ มันก็จะทำให้เขายอมคุณนะพอทำให้เขายอมคุณ เขาก็คุยกับคุณมากขึ้น มันก็ทำให้คุณแฮปปี้มีความสุขขึ้นได้นะ สำหรับคนที่มีคู่ เอ้ย คนคบคนคุยนะ ใน period เนี้ย เนี่ย Ace of Pan เอ่อ Ace of Cup ขึ้นมานะคะ มันหมายถึงความรู้สึกที่เขาเรียกว่า in love กันนะคะ คุณอาจจะเป็นพลังงานที่แบบว่าเพิ่งคุยกันมาสักระยะหนึ่งก็เป็นได้ แล้วต้องการความชัดเจน แล้วต้องการความมั่นคง เลยต้องการการพูดคุยสื่อสาร หรือการได้รู้จักเขามากขึ้น อ่ะ มาดูพลังงานของเขาเป็นเช่นไร Nine of Wands ค่ะนะคะ ความรู้สึกเบื่อหน่าย ความรู้สึกอึดอัดอะไรบางอย่างตัวเขาเองนะคะ อืม โอ้ เดทอีกนะ บางทีเขาอาจจะเหมือนกับยอมตามใจคุณ แต่ลึกๆแล้วในใจเขาค่อนข้างที่จะ ฝืนใจตัวเขาเองไม่น้อยเลยทีเดียวนะ อืม นะคะ แต่เขาก็ทำให้คุณนะคะ เหมือนกับ ยังใหม่อยู่มั้ง เออ ยังใหม่อยู่ก็เลยยอมตามใจคุณ ทำอะไรเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจ หรือไม่อยากให้คุณมาไล่บี้เขาอะไรประมาณนี้ เขาก็จะยอมยอมคุณไปไปบ้างนะคะ แต่ถ้าถามความรู้สึกในใจเขาอ่ะ มันก็ฝืนอารมณ์และความรู้สึกเขานะ เพราะว่าเขาค่อนข้างยุ่งวุ่นวายนะคะ แล้วเขาก็อยากจะแบบว่าเหมือนอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณตื้อหรือว่าอะไรต่างๆนานา เขาก็ยังพอที่จะทำให้ เพราะมันมีไพ่หกเหรียญเข้ามานะคะ ก็ยังพอที่จะพูดคุย ยังพอที่ทำตามตามใจคุณถึงแม้ว่าจะฝืนใจเข้าไปบ้างนั่นเถอะนะคะ แต่ทีนี้ถ้าคุณทำบ่อยๆ มันก็จะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ทำได้ก็ทำไป แต่ถ้าเกิดว่า จะทำไปตลอดเลยตลอดเลยระวังจะมีปัญหากันนะคะ เพราะว่าไอ้ความต้องการที่มันไม่ค่อยพอดีกันนั่นแหละ อืมนะคะ ก็คงจะต้องยืดหยุ่นให้เขาบ้างนะคะ พูดคุยสื่อสารบ้างนะคะ ไม่ยอมบ้าง แล้วก็ยอมบ้างนะคะ เขาเรียกว่าต้องถอยเป็นลุกเป็นกับความสัมพันธ์นี้มันถึงจะมีความ เขาเรียกว่าโต้กันไปก็โต้กันมาในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์นะคะ ทิศทางของมันก็ยังไปได้ดีอยู่นะ ยังมีเกณฑ์การพูดคุยยังสื่อสารกันนะคะ ถึงหายเงียบไปก็จะวนเวียนกลับมานะคะ มาเริ่มต้นกันอีกนะคะ แต่ ใครคนหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะเรียกร้องมากจนเกินไป ก็น่าจะเป็นตัวคุณคุณชาวราศีพิจิกเองนั่นแหละ บางทีก็อาจคุณอาจจะต้องเว้นช่องว่างไว้สักนิดนึงเพื่อให้ความคิดถึงได้ทำงานบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดคุณทักถามตลอดอยู่ด้วยกันตลอดปุ๊บ ความคิดถึงมันไม่ทำงานอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยที่จะอินกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ระวังมันจะเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนั่นเองนะ เอามาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ Braces การขอพรนะ หยินพลังงานของเพศหญิงเด่นชัด Go the distance นะคะ ไปข้างหน้า การก้าวไปถึงเส้นชัย ระยะทาง building block นะคะ to the sea ความผูกพันนี้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะคุณนะ อย่าเร็วเกิน และอย่าช้าเกินนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปทีละ step ทีละ step นะคะ ใน period นี้พลังงานของเพศหญิงยังโดดเด่นอยู่ เวลาคุณขออะไรเขา เขาก็จะฟังคุณ เขาก็จะยอมตามคุณ แต่อย่าถี่อย่าบ่อยมาก ถ้าถี่บ่อยมากระวัง มันจะทำให้ เขาเริ่มเบื่อหน่ายเอ แล้วก็เรียกว่าเอียนอะแล้วก็แบบว่าเงียบหายจากคุณไป เพราะมันลงท้ายด้วยไพ่ to the sea มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเป็นไพ่แห่งความเงียบเหงา แต่ไพ่ทั้งหมดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การขอพร การไปทำบุญร่วมกันนะคะ มันก็จะทำให้พลังงานของคุณเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การก้าวไปสู่จุดมุ่งหมาย เขาเรียกว่าไปอย่าง ไปอย่างเขาเรียกว่าไปอย่าง อย่างคนที่ใช้อำนาจไปอย่างผู้มีชัยอะไรประมาณนี้แต่ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันจะต้องค่อยๆสะสมไปก่อร่างสร้างไปทีละนิดทีละหน่อยมันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตไปในทิศทางที่มั่นคงได้อย่าเร่งให้มากเกินไปอย่าไล่ต้อนเขาเข้าไปสู่ลู่วิ่งเดี๋ยวเขาจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เบื่อกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ก็คือเร่งได้ก็เร่งแค่บางครั้งแต่ก็อย่าเร่งเป็นประจำนั่นเองนะคะอันไหน ช้าได้ก็ช้านะคะก็จะมีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกันสื่อสารกันคอนเน็กกันบ่อยนั่นเองนะคะ ค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะมาดูว่าพลังงานของคนโสดเป็นเช่นไรค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ Three of Three of Wands หนึ่งไม้เท้า อ่าสามไม้เท้าค่ะโทษที The Tower Hello High Priestess ไม่ใช่ค่ะ Hierophant นี่เป็นไพ่ห้า Hierophant และก็ไพ่ The World ค่ะโอ้พลังงานค่อนข้างดีนะอืม แต่มันมีไพ่ The Tower เข้ามานะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นั่นเองนะคะ อืมพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานที่ดีในแง่ของเอ่อการทำงานการติดต่อการอยู่ร่วมกับคนอื่นๆแต่ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะหรือ คนอื่นทำให้คุณเสียอารมณ์และเสียความรู้สึกโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่กับคนที่คุณคอนแทคด้วยอาจจะเป็นลูกค้าหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดคุณก็เป็นได้มันอาจจะทำให้คุณเสียอารมณ์เสียความรู้สึกไปได้บ้างนะคะตัวคุณมันมีความมั่นคงมีความชัดเจนเกิดขึ้นใน step หนึ่งแล้วนะคะคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอาจจะรอคอยความรักรอคอยคนรักหรือรอคอยคนที่ใช่ซึ่งดูจากแนวโน้มสถานการณ์แล้วเนี่ยบางครั้งนะคะคุณอาจจะ โฟกัสกับคนต่างถิ่นต่างที่หรือคนต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ก็ได้นะก็ถือว่าดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ากับคนที่อยู่ในประเทศเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนิดนึงว่าจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือจะเกิดความรู้สึกที่มันคอนฟ lict กันไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะฉะนั้นพลังงานมันบ่งชี้ว่ามันน่าจะสื่อสารกับคนทางไกลได้อย่างเข้าใจและรู้เรื่องกันมากกว่าคนทางใกล้อะนะคะอ่ะมาดูซิว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือไม่นะคะ Two of Pentacles ค่ะ Page of Cups Strength High Priestess และ The Magician ถ้าดูแล้วถามว่ามีไหมก็มีอยู่นะ มีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณนะ จะเป็นคนไกลก็ได้ค่ะนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า มีความเป็นเด็กในตัวสูงก็เป็นได้นะคะ แล้วก็อีกสถานะหนึ่งที่วนเวียนเข้ามานะคะ ก็จะเป็นคนที่น่าจะ ยังไม่ได้โสดอย่างแท้จริงนะคะ วนเวียนเข้ามาอาจจะเป็นลักษณะของการ มาอยู่รอบๆข้างนะคะ แอบแจกขนมจีบพูดคุยทีเล่นทีจริง แล้วก็หายเงียบไปอะไรประมาณนี้ เพราะมันเป็นพลังงานที่ยังไม่ได้โฟกัสอย่างอย่างชัดเจนกับคุณนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาก็จะเป็นสองพลังงานด้วยกัน คือคนที่อายุน้อยกว่า หรือไม่ก็เป็นคนที่มีความเป็นเด็กในตัวค่อนข้างสูง และอีกสถานะหนึ่งก็คือคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนั่นเองนะคะ ทั้งสองสถานะหรือสองพลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานที่อยู่ทางไกลนะคะ วนเวียนกลับเข้ามานะคะ เข้ามารู้สึกดีกับคุณก็เป็นได้นะคะะมาดูซิว่าแล้วคุณจะจัดการกับพลังงานทั้งสองแบบนี้ออกไปได้ไหมนะคะ Three of Lightning สามไม้ สามดาบ ไพ่สามดาบเกิดขึ้นเนี่ยเป็นรักซ้อนจริงๆ Queen of Poison นะคะ อันนี้เป็นราชินีถือถ้วยค่ะ อ๋อ ติดกัน The Magician สิบไม้เท้า และ Knight of Pumpkin ก็คืออัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ ถ้าถามว่าเป็นพลังงานแบบไหน มันเป็นพลังงานของเอ่อ ความรักซ้อนแทรก หรือเป็นคนที่แบบว่าเข้ามาหาคุณพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ เป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วก็เงียบหายกันไป แล้วกลับมาอีกรอบนึงก็เป็นได้ พลังงานมันเหมือนกับว่าคุณอยู่ในสถานะของการที่ อึดอัดเหมือนกันนะ แบกรับกับความรู้สึกอะไรที่มันอึดอัดอยู่บางเรื่องบางราวนะคะ แต่ในความอึดอัดนั้นมันก็ยังมีความสุขอยู่นะ มันยังมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเหมือนภูมิใจว่าเออเรามีคนหันกลับมาให้ความสำคัญนะ มีคนกลับมาให้ความสนใจนะ คุณก็เลยสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ดีในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะคะ ส่วนในด้านของหน้าที่การงานของคุณก็ค่อนข้างมีการรับภาระหนัก คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องไปริเริ่มหรือการไปทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันอาจจะค่อนข้างจะเป็นภาระงานที่ค่อนข้างเยอะสำหรับคุณนะคะ แต่ผลประโยชน์รายได้ผลตอบแทนก็มีเข้ามา หาคุณได้อย่าง น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ อันนี้สำหรับคนโสดนะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกในสภาวะความรู้สึกณขณะนี้ Fox and the Rose มันหมายถึงทางเลือกอ่ะไพ่ใบนี้มันหมายถึงทางเลือก Treasure Island นะคะ หมายถึงเกาะมหาสมบัติเป็นสิ่งที่หายาก โอ้ All That Glitter ก็คือภายใต้หน้ากากนั่นเอง มันมีความ มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างซุกซ่อนอยู่ Message in the bottom ข่าวสารที่กำลังจะมีเข้ามา Observer ผู้สังเกตการณ์นะคะอ่ะนะคะ ใน period นี้นะสำหรับพลังงานที่เข้ามาหาคุณทั้งสองพลังงานนี้นะ มันก็จะมีบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีได้ และมีบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกสับสน เพราะฉะนั้น มันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องตัดสินใจ เพราะมันยังไม่ใช่พลังงานที่เข้ามาแบบว่าชื่นชอบคุณอย่างอย่างแบบ ตรงประเด็น คือยังไม่ใช่คนที่ใช่อย่างแท้จริงอ่ะเขาบอกให้คุณเนี่ย เป็นนักสังเกตการณ์แล้วก็สังเกตพลังงานที่เข้ามาหาคุณณขณะนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าภายใต้หน้ากากนั้นมันอาจจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่นะคะ ทั้งสองคนหรือทั้งสองพลังงานน่าจะมีวัตถุประสงค์อื่นแอบแฝงอยู่ มันอาจจะไม่ใช่ความรักอย่างจริงจริงจังๆที่เข้ามาหาคุณ มันก็เลยทำให้คุณไม่ได้สัมผัสได้ถึงความรู้สึก in love สักเท่าไหร่นะคะ คุณก็อาจจะได้มีเกณฑ์ที่ติดต่อมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะคะ แต่แล้วบางครั้งมันก็อาจจะเงียบหายไปจากกัน เพราะฉะนั้นก็ให้สังเกตการเอาไว้ ยังไม่ต้องดีใจหรือยังไม่ต้องหวั่นไหวไปตามพลังงานของใครที่เข้ามาหาคุณใน period นี้ ถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองมีความมั่นคงทางอารมณ์นะ ก็ความรักก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายคุณได้ หรือทำให้คุณเจ็บช้ำได้ ถ้าใจคุณยังเป็นของคุณอย่างเหนียวแน่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใน period นี้สำหรับคนโสดก็คือสามารถที่จะสังเกตการดูคนที่เข้ามาผ่านมาและผ่านไปในชีวิตของคุณแบบเล่นๆได้ เพราะตัวจริงยังไม่มานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วสำหรับคนโสดนะคะ ฝากกด subscribe ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำ และฝากติดตามคลิป Shorts นะคะ ก็คือเป็นคลิปสั้นของทาง Channel Magic Marble ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมี Pick a Card ให้คุณเล่นกันในหลาย ๆ หัวข้อนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย